สามสองหนึ่งเจ็ด
เอ่อสวัสดีคนที่เอ่อชมวิดีโอนี้อยู่นะไม่ว่าคุณจะดูใน Facebook หรือว่าคุณจะดูใน YouTube หรือว่าคุณจะดูอะไรที่มันสามารถชมวิดีโอนี้ได้ช่วงนี้เราเอ่อได้มาปาร์ตี้กันนะที่เอ่อกระท่อมน้อยๆกับ พวกเรา Victory นะช่วงนี้พบกับน้องเอเลยแล้วกันนะที่ช่วงนี้กำลังเอ่อ แกล้งดอกคูณที่นอนอยู่นะช่วงนี้ครับ ดอกคูณนี่ได้เล่นน้ำแล้วถูกเพื่อนปาโคลนใส่ตาเขา
ตาอักเสบ
ทำให้ตาข้างหนึ่งเขา
โชคร้าย
อักเสบนะ
เขาอาจจะต้องตาบอดไปอีกรอบหนึ่ง
ช่วงนี้ไปถามอาการจากคุณเอแล้วกันว่าดอกคูณเป็นยังไงบ้างนะเชิญเลยคุณเอ
ก็ ตอนนี้หูไม่ได้ยินครับ พรุ่งนี้ก็ฌาปนกิจแล้ว เศร้าใจชิบหายเลย ไม่น่าเลย แบบดีนะ
อ๋อช่วงนี้ก็ จะสำหรับนะสำหรับภารกิจของ น้องดอกคูณกับ ผู้ดูแลกับน้องเอในวันนี้นะช่วงนี้เราไปพบกับบาเล่นะช่วงนี้ที่
โอ้
รับ มือเป็นมือกลางของในวันนี้นะที่
โอ้
เออจะมาตีให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะพร้อมขนาดไหนเดี๋ยวบาเล่วันนี้
พร้อมครับพร้อม โอเคครับ แม่จ๊อบ พอเถอะ
อ่าช่วงนี้ก็ไปพบกับน้องเก้นนะที่อยู่ด้านหลังนะ พร้อมขนาดไหนล่ะน้องเก้น
ก็พร้อมที่สุดแล้วครับ
ฉายาของเขาก็คือ เหยินไม้เสียบลูกชิ้นนะที่ยังคอยอยู่
อืม
นะก็
เล่น
อีกเช่นเคยนะที่เราพร้อมที่จะ มอบความบันเทิงและ ความมันด้านหน้าเวทีให้กับ ทุกคนได้ชมกันนะช่วงนี้ไม่การไม่เสียเวลาเราจะมาบทเพลงไหนเรา ไปชมกันเลย One two three ไม่ว่านานเท่าไหร่ แต่ข้างในหัวใจมันยังไม่เคยล้มเลือน แม้ฉันพบเจอใคร ก็ไม่ทำให้ใจมันดีขึ้นมามันยังเหมือนวันที่เธอทิ้งฉันไป เมื่อไรก็เหมือนเก่าความเจ็บนั้น ยังตามติดดูเป็นเหมือนเงาก็ไม่รู้ทำไม เมื่อไรจะบรรเทาความเจ็บนี้ ที่อยู่ในหัวใจ ทำไมยังต้องรักเธออยู่ยังคิดถึงเธออยู่ยังเห็นเธออยู่ในความฝันวันที่เธอทิ้งฉันไป ทุกอย่างก็เปลี่ยนผันมีแต่แผล ที่อยู่กลางใจฉัน ที่มัน ไม่เปลี่ยนไป ช่วงนี้ดอกคูณก็หลับไหลเหมือนเดิมนะ แม้ลมลองเท่าไหร่ ก็ไม่ทำให้ใจเธอคืนมาเหมือนวันวาน ฉันคิดถึงเท่าไหร่ ก็แค่แค่รอเธอคืนมาในความฝัน วันที่เธอทิ้งฉันไปเมื่อไรก็เหมือนเก่าความเจ็บนั้นยังตามติดดูเป็นเหมือนเงาก็ไม่รู้ทำไม เมื่อไรจะบรรเทาความเจ็บนี้ ที่อยู่ในหัวใจ ทำไมยังต้องรักเธออยู่ยังคิดถึงเธออยู่ยังเห็นเธออยู่ในความฝันวันที่เธอทิ้งฉันไปทุกอย่างเปลี่ยนผันมีแต่แผล ที่อยู่กลางใจฉันที่มันไม่เปลี่ยนไป วันที่เธอทิ้งฉันไปเมื่อไรก็เหมือนเก่าความเจ็บนั้นยังตามติดดูเป็นเหมือนเงาก็ไม่รู้ทำไม เมื่อไรจะบรรเทาความเจ็บนี้ ที่อยู่ในหัวใจ ทำไมยังต้องรักเธออยู่ยังคิดถึงเธออยู่ยังเห็นเธออยู่ในความฝันวันที่เธอทิ้งฉันไปทุกอย่างก็เปลี่ยนผันมีแต่แผล ที่อยู่กลางใจฉัน ที่มัน ไม่เปลี่ยนไป มันเป็นแผล ที่ไม่มีวันหาย มันเป็น ก็จบไปแล้วสำหรับเอ่อเพลงที่ ชื่อเพลงว่าเอ่อ ไม่อะไรนะแผลแผล
แผลแผลที่มี
ที่ไม่มีวัน
แผลไม่มีวันหายนะสำหรับเอ่อมือกล้องที่บอกมานะแผล
เป็นครับแผลเป็น แผลเป็น
ที่ไม่มีวันหายในวันนี้ ช่วงนี้ต้องเราต้องเอ่อ
ทำอะไรกิน
ต้อง ได้ เผาคนคนหนึ่งไปซึ่งเอ่อเขาได้หลับอยู่นะช่วงนี้ โอเคไม่การเสียเวลาไปชมกันเลยช่วงนี้เขาจะเป็นไงบ้าง
เอ้ยเก่าเก่าเลยเก่าเลย
อาจจะมีพลังงานนะ ผมจุดไฟไม่ติดนะ ไม่มีใครขัดกูเลย ครับเราก็เผาเลยแล้วกัน
ดอกคูณ ข้าช่วยเองเต็มที่แล้วดอกคูณ จงไปดีเถอะ ดอกคูณ เองยัง ดอกคูณ
โชคดี
นี่คือการ
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวไม่
ดอกคูณก็เออได้ ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะสำหรับน้องเอที่ดูแลเป็นอย่างดีนะ
เฮ้ยโดนเสื้อเปล่าวะนะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะที่เอ่อทุกคนได้ชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะแล้วก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามกันด้วยนะ พวกเรา Victory สำหรับแบบนั่งเล่นในวันนี้นะก็
นั่งเผา
วันนี้อาจจะมีหลุยนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเรา
อืมปลาไหม
ซ้อมมานิดหน่อยนิดหน่อยนะ
ปลาไหม
ช่วงนี้แล้วก็
ปลาไม่หลวงพี่
ช่วงนี้ก็ ขอสวัสดีแล้วกันนะช่วงนี้ก็ ไปละ ฝากติดตามกันด้วยรับรองว่าโอเคไม่ชอบเลยแล้วกันสวัสดีครับ
ที่อยู่ในหัวใจ ทำไมยังต้องรักเธออยู่ยังคิดถึงเธออยู่ยังเห็นเธออยู่ในความฝันวันที่เธอทิ้งฉันไป ทุกอย่างก็เปลี่ยนผันมีแต่แผล ที่ อยู่กลางใจฉัน ที่มัน ไม่เปลี่ยนไป มันเป็นแผล ที่ไม่มีวันหาย มันเป็นแผล ที่ไม่มีวันหาย มันยังเป็นแผล